การภาวนา เป็นเรื่องทดสอบ กายวาจาใจของเรา เฉพาะอย่างยิ่ง ทดสอบจิตใจ อ่านดูเรื่องของใจ ปกติใจเขียนวันยังค่ำ เขียนแล้วไม่ยอมอ่าน เขียนวันยังค่ำ เขียนกับเรื่องกับราวเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องดีเรื่องชั่ว เรื่องอดีตอนาคตแม้ไม่เคยปรากฏ ได้พบได้เห็นเลยก็นำมาเขียนได้ยุ่งไปหมด นิสัยของจิตชอบคิดชอบปรุงจึงเหมือนกับว่าชอบเขียน แต่ไม่ชอบอ่าน นี้การภาวนานี่เป็นการอ่านที นิสัยของจิตชอบคิดชอบปรุงไปในทางใด จะแสดงออกมาในขณะที่เราตั้งข้อสังเกตขึ้นมา ในเวลาภาวนา เราจะได้ทราบชัดว่าจิตนี้กระดุกกระดิก ดิ้นรนกดแกว่งมากทีเดียว ไม่ได้อยู่ธรรมดาได้เลย นี่เป็นนิสัยของจิต ยิ่งไม่ได้ทดสอบดูความผิดถูกชั่วดีของตนด้วยแล้ว ก็ยิ่งไม่มีขอบเขต ทำตามความคิด สิ่งที่เสียไปจึงมีมากมายกว่าที่จะได้รับผลประโยชน์จากความคิดนั้นๆ เพราะฉะนั้นหลักของศาสนาท่านจึงสอนให้กลั่นกรอง เรื่องความคิดดีชั่วตลอดความประพฤติผิดถูกชั่วดีของตน เทียบเคียง ดูทุกสัดทุกส่วน บรรดาที่แสดงออกไป ถ้าจะเทียบศาสนาว่าเป็นเครื่องมือก็เหมือนเป็นเครื่องมือที่เยี่ยมที่สุด เครื่องมือในการสร้างบ้านสร้างเรือนจะสร้างอะไรก็ตาม เครื่องมือนี้พร้อมอยู่แล้ว ทุกๆอย่าง นอกจากเราจะนำไปประกอบ ให้เป็นไปตามเครื่องมือนั้นได้หรือไม่เท่านั้น ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าได้ตกแต่งด้วยเครื่องมือ อันดีงาม ของช่างผู้มีความเฉลียวฉลาดแล้ว สิ่งนั้นๆก็จะเป็นความสวยงามแน่นหนามั่นคง ใช้การใช้งานก็ได้ เต็มเม็ดเต็มหน่วย กายวาจาใจของเราก็ เหมือนกัน เพียงแต่รูปร่างของคนคนหนึ่งที่เกิดมาก็เหมือนกับ ไม้ที่ยืนต้นอยู่นั่นแหละ จะเป็นไม้ชนิดใดก็ตาม เนื้อหนาเออเนื้อแข็งเนื้ออ่อนไม่สำคัญ สำคัญที่นายช่างผู้ฉลาดนำมา ดัดแปลงแก้ไขให้เป็น สิ่งต่างๆตามความต้องการของตน เช่นปลูกบ้านปลูกเรือนหรือ ทำตู้ทำหีบ โต๊ะเก้าอี้อะไรก็แล้วแต่จะ ทำด้วยความฉลาดของตน สิ่งนั้นๆก็สำเร็จประโยชน์ขึ้น ตามคุณสมบัติของเนื้อไม้นั้นๆ เราเมื่อได้รับดัดแปลง ตนเองจาก เครื่องมือคือธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ก็มองเห็นคุณค่าของตัวขึ้นมาเป็นลำดับลำดับ คุณค่าของมนุษย์เรานี้ไม่ได้อยู่ที่เนื้อที่หนัง ไม่อยู่ที่กระดูก ไม่ได้อยู่ที่รูปร่างกลางตัวเพียงเท่านี้เหมือนสัตว์ทั้งหลายที่เขามีคุณค่าราคาด้วย เนื้อหนังของเขาแต่มีคุณค่าอยู่กับความประพฤติ ความรู้ความฉลาดความประพฤติ นี่เป็นคุณค่าของมนุษย์เรา สูงอยู่ที่ตรงนี้ ถ้ามนุษย์ไม่มีสิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องประดับ กายวาจาใจของตนให้มีความสวยงามก็แสดงว่าหมดคุณค่ายิ่งกว่าสัตว์เสียอีก เพราะจะนำร่างนี้ไปขายเหมือนสัตว์มันก็ขายไม่ได้ไปจ่ายตลาดเดี๋ยวตลาดแตกกันหมด ร้างกันหมด ไม่เหมือน เนื้อปูเนื้อปลาทั้งหลาย เพราะโลกก็ถือกัน ซากมันสัตว์เราดูได้ อยู่ในบ้านในเรือน ตามเตาไฟของเราก็ไม่อด ซากของสัตว์เราไม่รังเกียจแต่ซากมนุษย์จะไปอยู่ในที่เช่นนั้นไม่ได้ โลกถือกัน เพราะฉะนั้นจึงมนุษย์เราไม่ได้มีคุณค่า กับเนื้อหนังมังสังเพียงเท่านี้แต่มีคุณค่าอยู่กับความประพฤติอันดีงามของตน เราจึงควรสนใจ ดัดกายวาจาใจของตน ให้เป็นไปในทางที่ดีที่ชอบ ดัดเสมอ ใจของเราก็มีความเคยชินต่อทางดี ความงามด้วยมารยาท อันดีงามนี้งามอย่างลึกซึ้ง งามไม่มีวันเปลี่ยนแปลงไม่มีวันร่วงโรย งามอยู่โดยสม่ำเสมอไม่เปลี่ยนแปลงไปตามวัย ส่วนความงามในรูปร่างทั้งหลายนั้นก็ยกให้แต่มีความเปลี่ยนแปลงไป ทุกวันทุกปีทุกเดือน ถ้ามันมีความ งามที่เป็นสาระสำคัญอยู่ภายในคือธรรมเป็นเครื่องประดับไปด้วยเครื่องส่งเสริมไปด้วยแล้ว คุณค่าแห่งความงามของส่วนร่างกายโดยเฉพาะเพียงเท่านั้นก็จะลด โรยลงไปโดยลำดับร่วงโรยลงไปเรื่อยๆ เฉพาะอย่างยิ่ง การอบรมภาวนา พยายามระงับจิตของตน ให้หยุดปรุงแต่ง จากสิ่งทั้งหลายที่ เคยปรุงแต่งมาแล้วแต่ไม่มีสาระใดๆนั้น เสียบ้าง แล้วสั่งสมความปรุงแต่งที่จะให้เป็นความแน่นหนามั่นคงและสงบ เย็นแก่จิตใจของตน เปลี่ยนงานหน้าที่หนึ่ง ให้ใจได้ทำ เช่นปรุงแต่งว่าพุทโธเป็นต้นนี่ ก็ปรุงเหมือนกันแต่ปรุงปรุงด้วยธรรมจึงผิดกันที่ตรงนี้ ปรุงตามลำพังของจิต ที่เป็นไปตามอำนาจของความอยากปรุงอยากคิดธรรมดานั้นอย่างหนึ่ง ปรุงด้วยความ จงใจปรุงด้วย ความคิดความสร้างขึ้นมาเพื่อผลประโยชน์แก่ตนนี้ เป็นประการหนึ่ง อย่างที่เราปรุงเรื่องภาวนาเป็นกำหนดพุทโธธัมโมหรือสังโฆบทใดก็ตามในบรรดาธรรมทั้งหลาย ที่เป็นอารมณ์แก่ใจ มีสติระมัดระวังรักษาอยู่กับ งานของตนเท่านั้นใจย่อมมีความจดจ่ออยู่กับงาน และเป็นปัจจุบันนจิตเป็นปัจจุบันนธรรมสืบเนื่องกันไปโดยลำดับลำดับจนกลายเป็น เอกจิตเอกธรรมขึ้นมา คำว่าเอกจิตหมายถึงมีจิตคือความรู้อันเดียวเอกธรรมก็สว่างไสวอยู่ภายในจิตดวงเดียวนี้เท่านั้น ตอนนั้นแล เป็นตอนที่ใจมีความสว่างไสวมีความร่มเย็นเป็นสุข ความสุขของใจผิดกับความสุขทั้งหลายที่เราเคยผ่านมาแล้วในโลกนี้ ไม่มีความสุขใดจะเสมอเหมือนเพราะฉะนั้นศาสนาคำสอนของพระพุทธเจ้า แม้จะปรินิพพานไปนานแล้วก็ตามและประกาศพระศาสนาไว้ตั้ง สองพันห้าร้อย กว่าก็ตาม ก็มีคุณค่าอยู่เท่าเดิม พระพุทธเจ้าพระองค์นี้ล่วงลับไปแล้วพระองค์ต่อ ไปที่เป็นอนาคตก็มาตรัสรู้ธรรมอันเก่านี่แหละ ธรรมอันเยี่ยมยอดนี่แหละ ไว้ให้โลกทั้งหลายได้ สืบหน่อต่อแขนงกันไป เพื่อจะไม่ได้ขาดเชื้อแห่งความเป็นมนุษย์ที่มีมนุษยธรรมภายในใจ สืบต่อเรื่อยมาจนกระทั่งถึงพวกเราและต่อไปอีกเรื่อยๆ ใจถ้า ถ้าสงบ เราจะไม่เคยปรากฏก็ตาม เราจะทราบทันที ภายในใจของเราเอง คำว่าสงบนั้นหยุด ความปรุงแต่งทั้งหลายที่เคยปรุงเคยคิด เพียงสงบลงก็บอกก็เป็นสุขแล้ว สงบอย่างหนึ่งสงบจนขาดไปเลยในขณะนั้นก็มี เหมือนไม่เคยคิดเคยปรุงเลย ความคิด ความปรุงที่เคยปรากฏขึ้นกับจิตตอนนั้นหายเงียบระงับไปหมด ท่านเรียกว่าจิตหยุดปรุง หยุดแต่ ความคิดนึกอะไรไม่มีเหลือแต่ความรู้ล้วนๆ จิตที่จะหยุดได้อย่างนี้ ได้ด้วยการแห่งภาวด้วยการภาวนา ด้วยการอบรมด้วยการระมัดระวังรักษาจิตด้วยสติ ขอให้ปรากฏเพียงครั้งหนึ่งเท่านั้นก่อน แล้วความสุขความสงบที่ปรากฏขึ้นในในขณะนั้น หากว่าเราไม่เคยปรากฏต่อไปอีกเลยอย่างนี้จะเป็นเวลาตั้งสิบปีก็ตามเราจะไม่ลืม ความเป็นของจิตในขณะนั้นเลย นอกจากใจของเราจะ ปรากฏเป็นความสงบสุขไปเรื่อยๆและละเอียดสุขุมไปโดยลำดับลำดับนั้นอาจมีการลืมได้ คือ จิตใจไม่ดูดดื่มในสิ่งที่เราปรากฏในเบื้องต้นเพราะ ความสงบที่ละเอียด สุขุมยิ่งกว่า ขั้นเริ่มแรกของเรา เราได้รับเราได้ปรากฏอยู่เสมอเสมอด้วยการฝึกอบรมของเรา ฉะนั้นจึงเป็นเหตุให้ดูดดื่มไปในธรรมเบื้องสูงขึ้นเป็นลำดับลำดับแต่ให้ลืมสิ่งที่ปรากฏ เคยปรากฏมาแล้วนั้นไม่ลืม ถ้าจิตปรากฏขึ้นมาในครั้งแรก แต่ไม่ปรากฏอีกเลยนั้นจะเป็นกี่ปีก็ตาม แน่ใจว่าไม่ลืมมาง่ายๆเพราะเป็นความสุขที่แปลกประหลาดและอัศจรรย์ผิดความสุขทั้งหลายที่เคยผ่านมา อธิบายถึงเรื่อง จิตสงบให้ท่านผู้ฟังทั้งหลายได้ทราบทางภาคปฏิบัติ นี่ไม่ได้หยิบยก มาจากปริยัติ ที่ศึกษาเราเรียนมาอย่างนั้นอย่างนั้น เรายกบูชาไว้สิ่งที่เรียนมา ทางภาคปริยัติคือภาคศึกษาภาคเราเรียนมา อันนี้เราพูดภาคปฏิบัติเวลาเรานำมาปฏิบัติผลปรากฏอย่างไรบ้าง นำมาแสดงให้ท่านผู้ฟังทั้งหลายได้ทราบได้เข้าใจ ว่าธรรมเป็นธรรม เรียนธรรมต้องรู้ธรรมปฏิบัติธรรมต้องรู้ผลของการปฏิบัติธรรม เพราะธรรมเป็นของจริงไม่มีลี้ลับ เป็นความจริงตลอดมาแต่พระพุทธเจ้า ได้ตรัสรู้ในวันแรกจนกระทั่งทุกวันนี้เป็นธรรมของจริงตลอดมา ไม่เคยลด อาวาศอก แม้แต่น้อย การปฏิบัติโดยความสนใจและถูกทางตามที่พระองค์ท่านสอนไว้ เราจึงมีหวังผลที่จะพึงได้รับเช่นเดียวกับครั้งพุทธกาลคือสมัยที่พระองค์ท่านยังทรงพระชนม์อยู่ ดังที่สาวกทั้งหลายได้บรรลุ ตามลำดับลำดากันมา จนกระทั่งถึงทุกวันนี้ ไม่มีส่วนใดยิ่งหย่อน ไปกว่า ที่พระองค์ ทรงประกาศไว้แล้ว นอกจากการปฏิบัติ ความสามารถของผู้ปฏิบัติ จะ ไม่สามารถเหมือนครั้งนั้นเท่านั้น ผลจึงอาจเป็นไปตามการกระทำ เพราะเหตุกับผลเป็นไปตามกัน จะก้าวก่ายกันไม่ได้ ในครั้งพุทธกาลท่านสอนกัน เน้นหนักลงทางปฏิบัติ เพราะฉะนั้นผู้ปรากฏผลจึงมีมากมายก่ายกองผิดกับสมัยทุกวันนี้มาก เพราะธรรมเป็นธรรมจริงๆ ธรรมไม่ได้กลายเป็นโลก ธรรมเป็นธรรมผู้เรียนธรรมก็เพื่อปฏิบัติธรรมเพื่อรู้ธรรมเพื่อเห็นธรรม เพื่อความสุขความเจริญเพื่อความหลุดพ้น จากทุกข์ด้วยธรรม นั่น คำว่าธรรมธรรมนี้แนบสนิทกับใจของผู้อบรมศึกษาอยู่เสมอ เมื่อเป็นเช่นนั้นการปฏิบัติของท่านจึงได้ผลเป็นที่พึงพอใจ นี่เรียกว่าธรรมเป็นธรรม ส่วนธรรมกลายเป็นโลกนั้นเป็นอย่างไร ธรรมกลายเป็นโลกไม่ต้องพูดที่อื่น ถึงจะว่าชั่วว่าดี อาจารย์ก็ขออภัย อาจารย์นี้ไม่ใช่จะดีเสียทุกอย่างดังที่มาเยี่ยมพี่น้องทั้งหลาย ทางลอนดอนเรา แต่หัวใจมี ก็มา แต่ความดีความชั่วเมื่อมีอยู่ในตัวแล้วก็ต้องติดตัวมาเหมือนกัน จึงขอยกตัวอย่างถึงเรื่องธรรมเป็นโลกให้ท่านทั้งหลายฟัง พอเป็นข้อสังเกต เบื้องต้นเรียนหนังสือ พอได้นักธรรมตรีขึ้นมาโอ้รู้สึกดีอกดีใจ เราหาได้ทราบไหมว่ากิเลสของเราเนี่ย ตัว โตขนาดนักธรรมตรีนี่ แล้วก็สอบอีกได้ <laughs> ได้นักธรรมโทอีกโอ้ดีใจใหญ่กิเลสเราพองขึ้นสูงอีกนะ แล้วนักธรรมเอกได้อีกมหาปริญญาได้อีกหมดทั้งตัวจะก้าวไม่ออกมีแต่กิเลสเต็มหมด เป็นอย่างนั้น ได้ประกาศนียบัตรธรรมตรีนักธรรมโทนักธรรมเอกอืม ว่าตัวรู้ตัวฉลาด จริงๆมันเป็นความสำคัญขึ้นมาภายในใจจริงๆ ทั้งๆไม่ได้รู้ไม่ได้ฉลาดอะไรเลยจำได้เฉยๆเนี่ย จำกิเลสก็จำชื่อได้กิเลสตัณหาอาสวะอย่างนี้จำได้ แต่ตัวกิเลสจริงๆไม่เคยหลุดลอยออกจากใจเลย กิเลสตัณหาอาสวะความโลภความโกรธความหลงรัก ราคะโทสะโมหะ ไม่เคยหลุดลอยออกไปจากใจเพราะความเรียนมาความจำได้นั้นนั่นเลย มีแต่ความสำคัญภายในใจว่าตนรู้ตนฉลาด ได้ชั้นนั้นชั้นนี้นี่แหละที่ว่าธรรมกลายเป็นโลกมันเป็นอยู่ที่หัวใจของเราเองแต่ถ้าเราไม่สังเกตก็ไม่ทราบว่าธรรมนี้ได้กลายเป็นโลกไปเมื่อไหร่ เราเรามาปฏิบัติที่นี่ ตอนกลายเป็นโลกเราก็ไม่ทราบ มีความสนใจที่จะปฏิบัติ พอมาตั้งใจปฏิบัติจริงๆ จิตมุ่งต่ออรรถต่อธรรม ในเรื่อง ไอ้ที่ความสำคัญมั่นหมายซึ่งพองตัวยิ่งกว่าภูเขาทั้งลูกนั้นค่อยลดตัวลงนักธรรมตรีลดลงไป นักธรรมโทลดลงไปนัก ธรรมเอกลดลงไปมหาปริญญาลดลงไป ลดลงไปในความภายในความรู้สึกจนไม่อยากจะพูด ชื่อเจ้าของว่ามหาไม่อยากให้มีเลยมันก็แปลกอยู่เหมือนกันมันกิเลสแฝงกิเลสความไม่อยากให้มีมหาเลยมันก็คือเรื่องของกิเลสตัวหนึ่งอีกเหมือนกันนั่นแหละแต่เราไม่ทราบมัน ไปไหนไม่อยากจะออกชื่อออกนาม เพราะได้เห็นโทษของตัวกิเลสที่มันออกหน้าออกตาเหลือเกิน คราวนี้ คิดเข้าใจว่าเป็นความคิดถูกเขียนแม้แต่รายชื่อเจ้าของไม่อยากให้มีชื่อมหาแฝงเลย ทีนี้มันก็เป็นอีกฉากหนึ่งว่าแต่ก่อนมันอยู่ข้างหน้าเราชื่อเรามันอยู่ข้างหน้าทีนี้กลับมาไว้ข้างหลังให้คนข้างหลังได้อ่าน เออมันแปลกเหมือนกันกิเลสมันไม่อยู่ข้างหน้ามันก็ไปอยู่ข้างหลัง นี่นะเวลาเราปฏิบัติไป มันปรากฏขึ้นภายในจิตใจเรื่อยๆ สิ่งที่เป็นธรรมทั้งหลายค่อยโผล่ขึ้นมาโผล่ขึ้นมา สิ่งจอมปลอมทั้งหลายที่เคยเป็นขึ้นมาที่ว่าโลกธรรมกลายเป็นโลกมันค่อยค่อยสลายตัวไปสลายตัวไปเห็นได้ชัด ภายในจิตใจ นี่เรียนเพียงย่อๆท่าน นักปฏิบัติทั้งหลายได้นำไปพินิจพิจารณา แต่การกล่าวทั้งนี้เราไม่ได้มีการ ยกโทษเพื่อการกระทบกระเทือนแก่ท่านผู้หนึ่งผู้ใดแต่เราพูดขึ้นมาตามหลัก ความจริงที่เป็นอยู่ในสัตว์สังขารในท่านและเราทั่วๆไปว่ามันเป็นได้อย่างนี้ โดยที่เราไม่รู้สึก ความเป็นอย่างนี้เราจะเรียกว่าเป็นอะไรจะเรียกว่าโลกเป็นโลกธรรมเป็นธรรมหรือธรรมเป็นธรรมหรือธรรมกลายเป็นโลก เราจึงได้แจงกันออกมาให้เข้าใจเรื่องความเป็น ภายในจิตใจซึ่งแฝงมีกลมายามาก ถ้าไม่ใช่สติปัญญาที่แฝงไปด้วยอรรถด้วยธรรมนี้แล้วจะไม่มีทางแก้ไขจิตใจซึ่งเป็นตัวสำคัญ ตัวที่แฝงไว้ด้วยกลมายามากมายก่ายกองนี้ได้เลย เมื่อเราได้ฝึกหัดอบรม คำว่าสมาธิที่เคยได้ยินแต่ชื่อจำได้แต่ชื่อในตำรา ก็มาปรากฏขึ้นที่ใจของเราเอง ความสงบ สมาธิความตั้งมั่นของใจแต่ก่อนเราเรียนท่องซะจน ติดปากติดใจ แต่หาได้เจอไหมว่า สมาธิ เป็นอย่างไรแน่ เวลามาปฏิบัติก็มาเจอเอาจังๆที่หัวใจ สมาธิคือความมั่นคงของใจก็มั่นคงไปโดยลำดับสงบไปโดยลำดับเห็นประจักษ์ภายในใจ นี่เรียกว่าสมาธิที่จิตเป็นสมาธิ เรียนสมาธิ รู้ทั้งชื่อสมาธิ รู้ทั้งตัวสมาธิรู้เข้าที่ใจของเรานี้ มีปฏิบัติแยกแยะจิตใจออกทางด้านปัญญาค้นคว้าพินิจพิจารณาถึงเรื่องธาตุเรื่องขันธ์ ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟได้แก่อะไรบ้าง คือรูปกายของเรานี้รวมแล้วเรียกว่าธาตุสี่ดินน้ำลมดินน้ำลมไฟ แยกแยะออกไปทั้งภายนอกทั้งภายใน ประสับประสานกันได้ทุกสัดทุกส่วนรวมแล้วลงในไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งส่วนหยาบส่วนกลางส่วนละเอียด รู้เท่าทันไปโดยลำดับลำดับเรื่องของปัญญาที่เราเคยได้ยินแต่ชื่อ ในตำรับตำราและเราท่องได้จนติดปากติดใจ เราก็ได้ชื่อก็ได้ตัวปัญญาจริงๆที่หมุนรอบอยู่ภายในใจของเราตัวสติที่หมุนรอบกิเลสถอดถอนกิเลส ตลอดวันยังค่ำคืนยังรุ่งเราก็เห็นอยู่ที่ใจของเราไม่เห็นที่อื่นใดนอกจากหัวใจกับ สิ่งเหล่านี้เท่านั้นปรากฏอยู่ นี่เห็นได้ชัด ทางภาคปฏิบัติเป็นอย่างนี้ สมาธิก็เห็นได้ชัดจากใจ สติปัญญาก็เห็นได้ชัดจากใจดวงเดียวนี้ ทีนี้คำว่ามรรคว่าผลเราจะไปสงสัยที่ไหนมรรคก็คือศีลสมาธิปัญญา เมื่อจิตเป็นสมาธิจิตเป็นปัญญาจิตเป็นสติแล้วจิตจะไม่มีมรรคอย่างไร ผลคือความหลุดพ้นจากสิ่งขัดข้องยุ่งเหยิงไปโดยลำดับลำดับที่ท่านให้ชื่อว่ากิเลสก็หลุดไปโดยลำดับลำดับจนกระทั่งถึงไม่มีอะไรจะหลุด เพราะมันหมดไปเสียแล้วในภายในจิตใจ แล้วจะเรียกว่าอะไรจะไม่เรียกว่าผลจะเรียกว่าอะไรนั่น มันก็เห็นอยู่ที่ใจนี้ทั้งนั้น คำว่าทุกข์ก็ดีสมุทัยก็ดีมรรคก็ดีนิโรธก็ดี ไม่เคยเสื่อมสูญอันตรธานไปจากสัตว์จากสังขารจากท่านจากเราเลย มีมาตั้งแต่ไหนแต่ไร ถ้าเราจะพยายามสั่งสมหรือส่งเสริม มรรคคือข้อปฏิบัติ ให้มีขึ้นภายในจิตใจมีสติปัญญาเป็นปัญญาเป็นต้น อบรมจิตใจเป็นเครื่องรักษาจิตใจไว้ด้วยดี เพื่อเป็นการต้านทานกิเลสอาสวะที่จะแทรกเข้ามาและทำลายสิ่งที่มีอยู่ ให้ค่อยหมดไปโดยลำดับลำดับทำไมจิต ของเราจะบริสุทธิ์ไม่ได้จิตของเราจะไม่เบาจากกิเลสอาสวะเครื่องกดถ่วงทั้งหลายได้ ทำไมจิตของเราจะเป็นสมาธิไม่ได้เป็นปัญญาไม่ได้เป็นมรรคเป็นผลเป็นนิพพานไม่ได้ พระพุทธเจ้าท่านจะสอนไว้ทำไม เพราะพระพุทธเจ้าสอนธรรมสอนด้วยความ รู้ความฉลาดจริงๆไม่ได้สอนด้วยความโง่เขลาบอปัญญาเหมือนอย่างพวกเราทั้งหลายที่เป็นพุทธบริษัทท่าน ท่านฉลาดยิ่งกว่าเราทำไมท่านจะสอนสุ่มสี่สุ่มห้า สิ่งเหล่านี้ต้องปรากฏในเราอย่างแน่นอนไม่ต้องสงสัย อธิบายถึงเรื่อง ธรรมเป็นธรรมธรรมกลายเป็นโลก แล้วโลกกลายเป็นธรรม ธรรมอยู่ในตัวของเราโลกอยู่ในใจของเรา กิเลสอาสวะอยู่ในใจของเราทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคอยู่ในใจของเรา เมื่อพิจารณากันแก้ไขกันให้เต็มที่แล้วมรรคผลนิพพานอยู่ที่ใจของเรา เลยหายสงสัยไม่ทราบจะไปถามอะไรไปถามผู้ใดไปถามใคร เพราะคำว่าสันทิฏฐิโกผู้ปฏิบัติจะพึงรู้เองเห็นเองนั้นทรงประทานมาไว้แล้วตั้งแต่วันตรัสรู้ธรรม สอนโลก จึงไม่มีข้อข้องใจสงสัยสำหรับผู้ปฏิบัติให้เป็นไปตามหลักธรรมที่พระองค์ท่านสอนจริงๆแล้ว ผลที่พึงพอใจจะต้องได้รับ ดังครั้งพุทธกาลไม่มีอะไรผิดแปลกแตกต่างกันนั่นเลย จึงขอยุติธรรมเพียงแค่นี้ก่อน ท่านปัญญาต่อไปท่านปัญญาอธิบายท่านฟัง ถ้าอธิบายอย่างนี้ผู้ผู้จะอธิบายต่อไม่ค่อยจะเข้าใจนะเพราะมันสืบต่อกันไปเรื่อยๆเข้าใจตรงไหนก็อธิบายตรงนั้นนะ